ที่เรื่องของนี่กันบ้างดีกว่าภาพยนตร์ค่ะ คุณมาช่ากำลังจะเล่นหนังเรื่องใหม่ อันนี้เป็น ทรีดี
นี่ใช่เป็นเรื่องแรกของประเทศไทย
ด้วยเรื่องแรกของประเทศไทยนะคะ เป็นเรื่องที่มีชื่อว่า สี่ศูนย์เจ็ด True ทรี ดี ค่ะ กลับมารับบทบาทในจอเงินอีกครั้งสำหรับมาช่าค่ะ ซึ่งคราวนี้ท้าทายด้วยความเป็นหนังสยองขวัญที่ถ่ายทำด้วยระบบสามมิติเรื่องแรกของไทยค่ะ ในเรื่อง สี่ศูนย์เจ็ด True ทรี ดี จากค่าย Five Star ค่ะ คราวนี้ประกบคู่พระเอกใหม่ปีเตอร์ไนท์
มันจะไม่ใช่ ทรีดีแบบ กล้องกล้องเล่นๆนะคะมันจะเป็น ทรี ดี แบบกล้องที่เป็นเอ่อเลนส์สองตัวเลยนะคะซึ่งจะเป็นเป็นเป็นเรื่องแรกฉันก็รู้สึกว่าสนใจอยากจะอยากจะเล่นนะคะ
รู้สึกว่าตื่นเต้นมากครับ แล้วก็รู้สึก
ก็เป็นอย่างนี้ทุกคนนะเดี๋ยวก็หาย
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชิน
แล้ว แล้วก็รู้สึกโชคดีครับที่ได้เล่นกับพี่ช่าครับ
นะเรื่องงานหนัง <laughs> กำลังเริ่มต้นด้วยดีนะครับส่วนเรื่องคดีที่โดนอดีตโปรดิวเซอร์เพลงขู่กรรโชกทรัพย์เธอก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทนายความครับตอนนี้เลยสบายใจขึ้นรวมถึงข่าวน้องกายครับลูกชายที่เกาเหลากับขวัญอุสามณีจากการร่วมเล่นละครในเรื่องหอบรักมาห่มป่าเธอก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ
เขาบอกว่ามันเป็นการเหมือนลักษณะเป็นการโปรโมทนะคะเป็นแบบ เขาบอกว่า เขาก็บอกว่าเขาก็เล่นกันอยู่ทุกวันนะคะเขาก็บอกเขาไม่เห็นมีอะไรกันเลยอะไรที่มันเป็นเรื่องแรกๆก็คงต้องให้โอกาสเขานิดนึงอะนะคะเพราะว่าเขายังไม่เข้าใจ
ส่วนประเด็นข่าวเมาส์ที่ว่าเธอโดนปลดออกจากการเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์นมและครีมทาหน้าชื่อดัง คุณช่าก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ
ว่าตัวฉันเองฉันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่า คือ มันจะเป็นอะไรก็เป็นคือตอนนี้ฉันก็ยังไม่รู้นะคะถ้าเพิ่งจะได้ยินก็เพิ่งจะได้ยินเนี่ย
มีแต่ข่าวน่าปวดหัวทั้งนั้นนะครับแต่หลังจากผ่านเรื่องร้ายๆมาได้ข่าวไหนๆก็ถาโถมเข้ามาเลยเธอไม่สะทกสะท้านแน่นอน อันนะคนบันเทิงก็มาพร้อมกับข่าวข่าวแค่นี้แหมคุณมาช่าสบายอยู่แล้ว
อืม ไม่ซีอยู่แล้วเออ
ไม่ซีอยู่แล้วนะครับ